กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ เอฟ ซี ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับผม หลังจากหยุดให้ เอฟ ซี ได้หายใจหายคอกันไปหนึ่งคืนนะครับ <laughs> ก็ถือว่าได้หยุดพักผ่อนกันบ้างนะฮะเพราะ เอฟ ซี แบบว่าอุดหนุนกันทุกวันเลยนะฮะ <laughs> ก็รู้สึกจะสามคืนติดหรือสี่คืนติดไม่แน่ใจนะครับนะฮะจริงๆสาเหตุหลักๆเลยเมื่อคืนนี้คือตั้งใจอยากจะทำนะแต่แบบคือกลับมาถึงบ้านดึกมากนะครับ เอฟ ซี นะฮะฝนก็ตกด้วยนะฮะกลับมาถึงบ้านก็สามทุ่มกว่านะจะจริงๆก็ทันนะแต่อ่อนใจอ่อนใจนะลงไปก็จะดึกมากอะไรมากนะ เอฟ ซี ก็จะบ่นอีกนะครับผมนะฮะแต่ลงดึกก็จริงๆก็ขายดีตลอดนะครับนะ มาดูกัน เอฟ ซี วันนี้มีอะไรมาให้ เอฟ ซี ชมบ้างนะฮะ ก็มีนี่นะฮะของที่ลงไปคลิปก่อนนะฮะ อันเนี้ย มาต่อกันเรียกว่าเยอะมากเลยนะ พี่อันนี้ได้มาจากไอ้บิ๊กซีนวนครนะฮะนี่ครับพิมพ์ปั้นผงคุกลักนะเนื้อโซนกะลาเนื้อออกดำอมน้ำตาลนะแล้วก็ดูมวลสาร เอฟ ซี นะฮะนี่ฮะ เนี่ย ครับ พิมพ์ปั้นนะอันนี้ก็ต้องตี หลวงพ่อแก้วนะนี่เขาเก่าจัดเก่าจริงนะดูตามซอกเลย เอฟ ซี นะนะมีเหมือนกับเนี่ย เหมือนคล้ายๆเหมือนขี้ยุงเกาะเก่าเก็บด้วยนะเนี่ยดูตามซอกเนี่ยเก่าเก็บมากนะเนี่ย เนี่ยดูซอกเนี่ย ความเก่าแห้งเก่าธรรมชาตินะครับผมหลวงพ่อแก้ววัดปากทะเลนะเนี่ย พวกกระซิบมานะเป็นหลวงพ่อแก้ววัดปากทะเลนะเนี่ยพิมพ์ปั้นนะแต่งเหมือนเขาแบบ เอาเอาเอาแบบก้อนมาแล้วก็มาเกลามาแต่งอ่าเนี่ยลักษณะนะ เอา แบบปั้นเป็นก้อนมาแล้วก็มาแบบมาเกลามาแต่งมาแบบเซาะอ่าเนี่ยนะฮะเนี่ย นี่นะครับผม นะฮะเป็นผงปั้นนะเป็นพิมพ์ปั้นนะผงคุกลักเนี่ยดูมวลสาร เอฟ ซี นะฮะ นะ แหมรักเลยนะบอกตรงว่ารักเลยนะ ก็เปิดราคาเดิมนะ เอฟ ซี เอา เอาลดมาหน่อยก็ได้นะ วันนี้เปิด เจ็ดพัน แล้วกันเมื่อวานเปิด แปดพัน วันนี้วันก่อนเปิดแปดวันนี้เปิด เจ็ดพัน แล้วกันนะครับ เอฟ ซี นะ เนี่ย นะฮะ สุดติ่งกระดิ่งแมวนะฮะอ่า หลังจากนั้นก็มาดูนี่อันที่เคยลงไปก่อนนะ พิมพ์นิยมองค์นี้ก็แหมลงบ่อยแล้วนะครับผมแต่ว่า เรื่องราคาก็ค่อนข้างจะ ตึงๆไว้นะฮะเนี่ยเพราะว่าเป็นพิมพ์ เป็นพิมพ์หรือเนื้อหาที่แบบหายากนะพิมพ์นิยมนะพิมพ์นิยมน่าจะเป็นมือรองแหละนะครับแบบนี้นะเนี่ยมือรองนะนี่ นี่ฮะ เนื้อหาก็แบบนี้เลยนะสีโลหะเหลืองอมเขียวทองลูกบวบสนงสนิม นี่ฮะน้ำตรงน้ำตานี่คืออย่างนี้เลยนะครับ เอฟ ซี นะ นี่ฮะ น่ารักมากๆนะครับ สุดๆเลยล่ะฮะอย่างเงี้ยนะครับนี่ฮะ เอกลักษณ์เลยขององค์นี้นะนี่ฮะ เนี่ย มาต่อกันเยอะนะวันนี้ผมบอกตรงเลยแต่ก็ ยังรักอยู่นะฮะ เอฟ ซี นะฮะ ผมจำไม่ได้เคยเปิดเท่าไหร่นะวันนี้เอาเปิด เจ็ดพัน แล้วกันนะครับผม ถ้าเกิดว่าผมบอกราคาไปผิดจากครั้งก่อนก็ต้องขออภัยนะฮะวันนี้เปิด เจ็ดพัน แล้วกันนะฮะเนี่ยเปิด เจ็ดพัน นะฮะ มาดูสมเด็จบ้างเนี่ยสมเด็จเสร็จทุกรายนะฮะ อันนี้ก็น่าจะเป็นพิมพ์เส้นได้หรือเปล่านะฮะเพราะว่าพิมพ์ก็เส้นเล็กๆก็นะฮะเนี่ย นะฮะ ดูกันเลยนะครับ ขยายดูเนื้อดู ผิวกันเลยนะ ดูความเก่าเก็บนะฮะเนี่ยนะ ทุกองค์ทุกรายการนะฮะดูที่ชอบซื้อที่ใช่จ่ายจบนะครับ เอฟ ซี ดูที่ชอบซื้อที่ใช่จ่ายจบเลยไม่มี แบบการันตีให้ต้อง เรียกว่ากังวลภาวะพะวงกันนะฮะผมจะได้ใช้เงินแบบหมุนหาซื้อของ ใหม่ได้เลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะ นะฮะแต่ถ้าอยากให้การันตีก็การันตีได้นะแต่ก็ต้องอขอราคาที่แบบ ตามที่ว่าเขาขายกันนะครับผม นี่นะฮะ นี่ สมเด็จนะ เนี่ยมวลสารนะ นี่นะ ผมก็ไม่รู้หรอกฮะอย่างเงี้ยวัดอะไรยังไงนะครับ เอฟ ซี นะรู้แต่ว่าอ่ะเดาๆเป็นพิมพ์เส้นได้นะ เปิดไปมั่วๆ สี่พัน บาทแล้วกันนะครับ เอฟ ซี นะเปิดไปมั่วๆ สี่พัน บาทนะครับนะ สมเด็จ องค์นี้นะฮะ ถัดมามาดูโอ้นี่นะพระพิฆเนศนะวัดสุทัศน์ พิมพ์แต่งนะโอ้โหน่ารักสุดๆเลยนะ เจ้าของสุดรักสุดห่วงเลยนะฮะอันนี้น่าจะเป็นเนื้อโลหะทองผสมนะฮะแต่เนี่ยเขาอาจจะเกิดจากการว่าที่เนื้อออกดำๆอาจจะเนี่ยนี่ก็เป็นโลหะทองผสมนะ เนี่ยนี่นี่นี่ฮะอาจจะนี่ฮะเกิดจากการนี่แหละการใช้ยาขัดอะไรต่างๆนี่แหละเพราะว่าเขาเป็นพิมพ์แต่งนะนี่นะเป็นพิมพ์แต่งเขาต้องการแบบขัดปัดอะไรประมาณนี้นี่ฮะเป็นพิมพ์แต่งเนี่ย แต่งเขาพิมพ์พิมพ์แต่งนะ ถ้าปกตินี่เขาจะไม่ใช่อย่างนี้นะฮะดูนะ เนี่ยพิมพ์แต่งนะฮะ ชอบมากนะครับนี่ฮะดู แต่งนะฮะ อันนี้ก็ต้องตีวัดสุทัศน์อย่างเดียวเลยนะพระพิฆเนศแบบนี้นะครับเนี่ย น่ารักมากนะแต่งพิมพ์นะ เอฟ ซี ดูนะสุดคลาสสิกเลยนะสุดคลาสสิกนะผมชอบเนี่ยตรงยาขัดตรงการแต่งนี่แหละนะฮะนี่นะฮะแต่ฐานนี้นะโบราณนะดูตะไบแบบโบราณนะครับใต้ฐานยุบยุบไปเนี่ยฮะ นี่ นะฮะ น่ารักนะน่ารักมากนะครับ เอฟ ซี นะยาขัดเดิมๆสวยเดิมๆนะครับผม เอาที่ขออนุญาตเปิดที่ แปดพัน บาทแล้วกันตรงนี้นะ แปดพัน บาทนะครับผม นะ พระพิฆเนศนะครับผม ถัดมานะครับเป็นตะกรุดนะตะกรุดจันเพนหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าโอ้โหดอกนี้นะ ที่มาที่ไปดีมากประสบการณ์ล้นเหลือนะเจ้าของใช้อยู่เลยนะครับเนี่ยดูกันนะฮะ นี่จับมือสั่นเลยนะดูดูดูเชือกดูรักดิ เชือกนี่แบบเก่าผุก่อนนี่เขาห่อผ้าขาวม้านะห่อผ้าขาวม้าใช้นะฮะเจอเขาเรียกว่าผ่านประสบการณ์อย่างโชคโชนเลยนะ เก่าเก็บมากนะรักแดงนะถักเชือกลายเกลียวรักแดงนะครับ ป่นเป็นแป้งแห้งเป็นไม้นะผมบอกตรงเลยเนี่ยดูเชือกเก่าผูกก่อนนะรักแดงนะครับผมยาวก็น่าจะประมาณสี่นิ้วนะแบบนี้นะ ยาวน่าจะประมาณสี่นิ้วนะถักเชือกลายเกลียวนะโอ้โหดูดิ เอฟ ซี นี่ฮะดู ดูเนี่ยความเก่าความผุความก่อนของเชือกนะ เรียกว่ารักร้อยปีเชือกเก่าร้อยปีนะแล้วดูนะ ดูความเก่าของตะกรุดของตะกั่วเนี่ยเป็นไงเนี่ย เอฟ ซี นะครับผมนี่ฮะเนี่ยเขาบอกห่อผ้าขาวม้าใช้มาโอ้โหหลายสิบปี นะครับเนี่ยเนี่ยสุดคลาสสิกเลยนะครับ เนี่ยนะไม่ได้คล้องใช้นะไม่ได้แบบสอดเชือกนะอ่าเนี่ย เนี่ยซีดูเนี่ยไขขึ้นแบบโอ้โหตะกั่วร้อยปีรักร้อยปีเชือกร้อยปีแบบนี้นะเนี่ย นะแต่ถือว่ายังยังสวยเดิมสภาพแบบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ สวยมากก็มันก็จะดูไม่เก่าอ่ะนะ เอฟ ซี นะมันดูไม่คลาสสิกนะอย่างเงี้ยคือเนี่ย ใช้จริงเก่าจริง นะฮะ ใช้จริงเก่าจริงนะครับตะกรุด นะฮะหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะฮะ ดอกนี้แหมฟิตมาหน่อยนะ ขออนุญาตเปิดที่ หนึ่งหมื่น บาทนะตะกรุดหลวงปู่ศุขดอกนี้นะดูชอบซื้อใช้จ่ายจบนะเครื่องราง นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางหรืออะไรก็แล้วแต่ในช่องผมเนี่ยขออนุญาตดูที่ชอบซื้อใช้จ่ายจบเลยนะครับผมนี่ฮะ เปิด หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เอฟ ซี มีราคาในใจต่อรองกันมานะครับต่อรองกันมานะครับต่อรองกันมาฟิตฟิตต่อรองกันมานะครับ หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะสุดท้ายนะครับผมทำไมไว้สุดท้ายนะที่เรียดเลยสุดๆเลยนี่ฮะ องค์หน้าใหม่ของวงการนะครับผมหลวงพ่อเงิน พิมพ์ขี้ตา ห้าชาย นะต้องตีห้าชายอย่างเดียวเลยเนี่ยจีวรนี้ ห้าชายนะหน้าใหม่ของวงการเลยเนี่ย จีวรคืออย่างนี้สร้อยสังวาลนะครับผิวหิ้งเก่าเก็บ สุดๆเลย นะผิวหิ้งเก่าเก็บสุดๆเลยนะผิวแดงคุมแล้วดูเนี่ยการหล่อแบบโบราณโบราณสุดๆเลยนะครับ เอฟ ซี นี่ นะฮะ หล่อได้โบราณโบราณมากนะฮะ นี่ฮะ ถือว่าหน้าใหม่ของวงการเลยนะฮะชายพิมพ์นี้หน้านี้นะฮะเราไม่ ไม่พบเห็นแบบ ผ่านหูผ่านตานะครับผมนะฮะ นี่สไตล์หล่อโบราณเลยนะมีเต่งเนื้อเกิน อะไรต่างๆนะ เราจะให้ ดูว่าเนี่ยจุดจ่ายตังค์ทั้งองค์แล้วนะ นะจะให้ เอฟ ซี ดูใต้ฐานนะ นะดูใต้ฐานนี้เลยปึ๊กโอ้โหนะ ใต้ฐานอย่างเงี้ย บอกได้เลยนะ เจอใต้ฐานอย่างนี้บอกได้เลยว่าแท้ดูง่ายทุกรายการนะไม่ว่าเป็นพระหล่อไงนะพอดูเขาแบบธรรมชาติมากๆนะ ก็เป็นธรรมชาติมากๆเลยเนี่ยนะผมไม่ได้แบบว่าก๊อปรูปพิมพ์ขี้ตามาให้ดูนะหรือว่าของเซียนเนี่ยนะลักษณะอย่างนี้นะ มี เดือด ตรงจุดใดจุดหนึ่งนะ เนี่ยมีเดือดเหมือนกับ สไตล์เอกลักษณ์แล้วก็มีการตะไบแต่ง ให้เรียบนี่ นะฮะ ก้นอย่างนี้สุดคลาสสิกถือว่าดูง่ายเลยนะแท้ดูง่ายสบายตาในส่วนตัวของผมนะเน้นย้ำเลยโดยส่วนตัวของผมนะคนอื่นดูยังไงไม่รู้นะครับผมเนี่ย เนี่ยนะฮะ เนี่ย ดูแวบๆบางทีเหมือนเนี่ยดูข้างๆอย่างนี้เหมือนเหมือนอาจารย์แจ๊ะพิมพ์เต็มองค์นะแต่จริงๆเราเป็นพิมพ์บางคาน พิมพ์ทันหลวงพ่อเงิน เนี่ยห้าชายนะสร้อยสังวาลนะครับผมหน้าใหม่ของวงการนะครับผมนี่ฮะ ธรรมชาตินะ ธรรมชาตินี่โกหกกันไม่ได้เลยเนี่ยความเก่าธรรมชาติแบบเก่าเก็บนะ สวยเดิม สวยเดิมเลยองค์นี้นะ มาฟิตๆเลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะ องค์นี้อยากจะเปิดสัก ถ้านั่นนะอยู่ในมือเซียนนะ สวยๆขายการันตีกันเลยนะองค์นี้นะก็ต้องมีห้าล้านอัพนะฮะห้าล้านอัพนะครับผมอย่างน้อยจังต่ำๆ สามสี่ล้านต้องมีนะครับผมอันนี้ดูชอบซื้อใช่จ่ายจบนะครับ เอฟ ซี ผมเปิด หนึ่งหมื่น บาทนะ ดูที่ชอบซื้อใช่จ่ายจบนะครับผมหลวงพ่อเงินพิมพ์คัดพิกตาห้าชายหน้าใหม่ของวงการองค์นี้นะครับ เอฟ ซี นะเปิด หนึ่งหมื่น บาทนี่นะฮะดู นะ ดูนะ เนี่ย แกะออกจากตลับนะฮะพระองค์นี้นะฮะใส่ตลับนะครับผมนี่ฮะ นี่ ดูความคลาสสิกนะ เนื้อหา แห้งเก่าธรรมชาติมากๆนะ เอฟ ซี ครับเนี่ยใต้ฐานอย่างเงี้ยอือหือนะ จุๆเลยนะเปิดราคาเบาๆ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เอฟ ซี นี่ฮะ อ่ะ นี่จบแล้วครบแล้วนะครับผม นี่ มีแค่นี้นะฮะของใหม่มีแค่หนึ่ง สอง สาม สี่รายการนะแล้วก็มี ของที่เคยลงแล้วนะแต่ก็ยังไม่เรียกว่าเก่าอ่ะนะฮะสองรายการนะครับก็คือหลวงพ่อเงินกับอันนี้นะฮะ เนี่ย นะประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี นะครับ หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง หรือว่า add ไลน์ที่ เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลยนะครับหรือ add ไลน์ที่ลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ใต้คลิปนะฮะอยู่ตรงที่ผมปักหมุดใต้ล่างเบอร์โทรที่บอกว่า add ไลน์นั่นแหละนะครับ เอฟ ซี นะฮะ หรือว่า add ไลน์ที่สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิป หน้าปกคลิปท้ายคลิปนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวกราบลา เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนนะครับผมโชคดีมีความสุขเฮงเฮงรวยๆถูกหวยกันทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ